การนำเสนอของคุณเพื่อที่จะให้คนไทยทั้งประเทศมีความเกลียดชังต่อบุคคลที่นับถือศาสนาอิสลามหรือไม่ อันนี้เป็นแค่คำถามนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะให้คนไทยทั้งประเทศมีความเกลียดชังต่อมุสลิม แล้วทำไมคุณต้องไประบุถึงศาสนาด้วยล่ะ อ้าวคุณบอกว่ามันเกิดจากคนที่นับถือศาสนาอิสลามล่ะ แล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไม่ได้เป็นมุสลิม แล้วก็ไปหลอกลวงเงินคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งเป็นข่าวโด่งข่าวดังไปทั่วประเทศไปถึงทั่วโลกแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่ระบุถึงศาสนาที่เขานับถือด้วยล่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้นะครับจากเพจ Rodee Official และก็ YouTube Insan นะครับวันนี้ผมขออนุญาตใช้ภาษาไทยในการสื่อสารนะครับเพราะว่าเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการนำเสนอข่าวของช่องหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นช่องสีน้ำเงิน โดยช่องนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เป็นช่องที่อยู่ข้างรัฐบาล แต่หลังจากนั้นผู้ประกาศรวมไปถึงพนักงานบางส่วนก็ลาออก แล้วก็ไปตั้งช่องใหม่นะครับผมทำให้ช่องนี้เนี่ยเป็นสื่อที่อยู่ตรงกันข้ามกับรัฐบาลนะครับผมการนำเสนอข่าวของช่องนี้เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ขอนับถือนะครับว่าเป็นการนำเสนอที่เป็นกลางเป็นอย่างมาก แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้คือวันที่ 2 สิงหาคม 2565 นะครับผมได้ไปดูในคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ผ่านเพจหนึ่งนะครับเป็นเพจที่มีชื่อว่าข่าวข้นคนข่าวนะครับผมแล้วก็มีการนำเสนอข่าวข่าวหนึ่งนะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวกับการโกงเงินของชาวต่างชาติ ปรากฏว่ามีคนไทยมีความเกี่ยวข้องกับการโกงเงินครั้งนี้ด้วยนะครับผมที่จริงแล้วการโกงเงินในครั้งนี้เนี่ยไม่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะครับมีหลายประเทศ 3-4 ประเทศอยู่นะฮะที่มีความเกี่ยวข้อง แต่มีคนไทยอยู่ด้วย แต่ปรากฏว่าคนไทยที่ไปมีความเกี่ยวข้องกับการโกงเงินในครั้งนี้ อาศัยอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็นับถือศาสนาอิสลามนะครับผมเรื่องนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราในฐานะที่เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้อย่างแน่นอนโต๊ะครูอุสตาดบาบอไม่มีใครเห็นด้วยอย่างแน่นอน เพราะว่าการโกงการไปเอาเงินของคนอื่นในศาสนาอิสลามถือว่าเป็นเรื่องบาปมากนะฮะตราบใดที่คุณไม่ไปขอโทษเขาตราบนั้นนั่นแหละครับบาปก็จะติดตัวของคุณตลอดไปอย่างถาวรไม่มีวันที่จะหมดไปนะฮะต่อให้คุณตายไปแล้วตาย10 ครั้งเกิด10 ครั้งถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับอภัยโทษจากเจ้าของที่คุณไปโกงเงินมาเนี่ยคุณจะไม่ได้รับไถ่บาปอย่างแน่นอนครับแต่สิ่งที่ผมไม่พอใจ นะฮะสิ่งที่ผมไม่สบายใจกับการนำเสนอข่าวของช่องนี้ นั่นก็คือการพาดหัวข่าวของเขาแล้วก็การนำเสนอข่าวของเขาโดยเขาพยายามที่จะบอกว่าเอ้ยศาสนานี้มันชั่วร้ายมากนะครับคุณทราบไหมครับว่าเขาพาดหัวข้อข่าวอย่างไร เขาพาดหัวว่าอย่างนี้นะครับปปง.อายัดบัญชีชาวไทยมุสลิมลวงคนสหรัฐโอนเงินโอ้โหทำไมจะต้องไประบุถึงศาสนาของคนกลุ่มนี้ไปด้วยนะครับผมทำไมจะต้องไประบุถึงศาสนาของแก๊งนี้ไปด้วยถึงแม้ว่าเขาจะนับถือศาสนาอิสลามจริงๆก็ตามคุณไม่ควรที่จะไประบุถึงศาสนาของเขานะครับ ขอถามหน่อยนะครับว่าก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยสามารถจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรไปหลอกลวงเอาเงินชาวบ้านไปเป็น10 10 ล้านบาทซึ่งเหยื่อเนี่ยมีทั้งมุสลิมและก็ไม่ใช่มุสลิมมีสื่อช่องไหนบ้างนะครับที่นำเสนอถึงศาสนาที่เขานับถือไปด้วยไม่มีเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มนั้นไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามคุณก็เลยไม่ได้ระบุถึงศาสนาที่เขานับถือแต่นี้แก๊งหลอกลวงเงินจากคนต่างประเทศบังเอิญนะครับเขานับถือศาสนาอิสลามคุณก็ไประบุถึงศาสนาที่เขานับถือไปด้วยเลยผมว่ามันไม่แฟร์พอเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นจากคนที่นับถือศาสนาอิสลามคุณระบุถึงศาสนาของเขาเลยทั้งศาสนานี้ก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่เลวร้ายมาเหมือนกับศาสนาของคุณนั่นแหละครับการนำเสนอของคุณเกิดจากความอคติเพื่อที่จะให้คนไทยทั้งประเทศมีความเกลียดชังต่อบุคคลที่นับถือศาสนาอิสลามหรือไม่อันนี้เป็นแค่คำถามนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณจะบอกว่าไม่ใช่ว่าจะให้คนไทยทั้งประเทศมีความเกลียดชังต่อมุสลิมแล้วทำไมคุณต้องไประบุถึงศาสนาด้วยล่ะอ้าวคุณบอกว่ามันเกิดจากคนที่นับถือศาสนาอิสลามล่ะแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไม่ได้เป็นมุสลิมแล้วก็ไปหลอกลวงเงินคนไทยทั้งประเทศซึ่งเป็นข่าวโด่งข่าวดังไปทั่วประเทศไปถึงทั่วโลกแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่ระบุถึงศาสนาที่เขานับถือด้วยล่ะอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมามีทหารนายหนึ่งเนี่ยนะครับไปกราดยิงคนในห้างสรรพสินค้าจึงก่อให้เกิดความเสียหายนับล้านบาทถามหน่อยนะครับว่าทหารรายนั้นเป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามไหมครับไม่แต่มีสื่อช่องไหนไประบุถึงศาสนาที่เขานับถือไหมครับไม่การที่ผมบอกอย่างนี้ไม่ได้ว่าผมจะบอกให้คุณไประบุถึงศาสนาที่เขานับถือนะครับไม่นะครับผมจะพยายามที่จะบอกให้คุณทราบนะครับว่าต่อจะให้เกิดจากศาสนาไหนๆก็ตามสื่อทุกสื่อสื่อทุกสำนักไม่ควรที่จะไประบุถึงศาสนาที่เขานับถือเพราะว่าทุกๆศาสนาไม่มีศาสนาไหนในโลกนี้สอนให้คนทำชั่วร้ายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นแหละมันเกิดจากตัวบุคคลมันเกิดจากตัวบุคคลซึ่งเรื่องดีๆเรื่องร้ายๆคนดีคนร้ายคนเลวมันมีอยู่ในทุกๆศาสนาแต่พอมันเกิดในกลุ่มของคนที่นับถือศาสนาคุณไประบุชื่อถึงศาสนาของเขาที่นับถือทันทีเลยแบบนี้ผมว่ามันเกิดจากความอคติของคุณขอถามหน่อยนะครับว่าจรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนอยู่ที่ไหนครับ จรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนต้องนำเสนอเป็นกลางจรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนต้องไม่ยุยงให้คนมีความเกลียดชังกันจรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนนะครับต้องไม่เสี้ยมให้คนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันจรรยาบรรณของการเป็นสื่อมวลชนไม่สร้างให้คนมีความเกลียดชังระหว่างคนนี้กับคนนี้ไม่นะครับแต่นี้คุณระบุชื่อศาสนาของเขานับถืออย่างชัดเจนดูเสมือนว่าคุณพยายามที่จะให้คนทั้งประเทศเกลียดชังคนที่นับถือศาสนานี้เลยนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ผมขอฝากนะครับไปยังสื่อทุกสำนักนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปขอเถอะครับขอเถอะครับอย่าไประบุถึงศาสนาเลยต่อให้มันจะเกิดขึ้นจากศาสนาใดก็ตามถ้าเกิดว่า มันเป็นการกระทำที่ชั่วร้ายอย่าไประบุถึงศาสนาของเขามันเกิดจากตัวบุคคลไม่ได้เกิดจากหลักคำสอนของศาสนานะครับไม่ได้เกิดจากหลักคำสอนของศาสนาตอนนี้ในประเทศไทยของเรานะครับทุกฝ่ายพยายามที่จะสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมให้อยู่ด้วยกันได้นะครับผมให้มีความสามัคคีกันแต่ถ้าเกิดว่ามีสื่อพยายามที่นำเสนอในลักษณะแบบนี้ผมเชื่อนะครับว่าคำว่าสังคมพหุวัฒนธรรมเป็นแค่นามธรรมเป็นแค่คำเขียนโฆษณาชวนเชื่อให้กับบุคคลทั่วไปแต่ในหลักความเป็นจริงไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเกิดว่าสื่อไม่นำเสนอแบบนี้สื่อนำเสนอด้วยกับความเป็นกลางแต่ถ้าสื่อนำเสนอเพื่อไม่ให้คนมีการทะเลาะเบาะแว้งซึ่งกันและกันเนี่ยรับรองครับความสามัคคีความเป็นพหุวัฒนธรรมของประเทศนี้เมืองนี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอันดับแรกต้องเกิดขึ้นจากสื่อก่อนนะครับอันนี้เป็นแค่เรื่องที่ผมจะฝากให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะคนที่เป็นสื่อมวลชนนะครับอย่าเสี่ยมให้คนทะเลาะกันต้องนำเสนอให้ความเป็นกลางนะครับผมอ้าวถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ายังไงยังไงต้องระบุชื่อศาสนาก็ต้องระบุศาสนาให้กับทุกศาสนานะครับเรื่องร้ายๆเรื่องดีๆก็ต้องระบุให้กับทุกๆศาสนานะครับไม่ใช่ว่าพอเกิดจากมุสลิมระบุศาสนาเลยแต่พอเกิดจากศาสนาอื่นคุณไม่ระบุแบบนี้ผมว่าคุณมีความอคติกับมุสลิมแล้วนะครับวันนี้ขอฝากไปเพียงเท่านี้กันก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับในการที่ติดตามรับชมวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจในสิ่งที่ผมนำเสนอก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมมีอะไรที่จะแบ่งปันกับเราในวันนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ถ้ามีโอกาสเราจะมาตอบกันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์